สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ยายนงค์กับมา เอ่อมาวัดมาแห่องค์อุปคุตค่ะอันนี้คืออุปคุตที่สิไปแห่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิไปแห่จากอ่า จากแม่น้ำจากคลองจากบึงจากห้วยเนาะค่ะไปตั้ง
จากหวยจากหนอง
<laughs> ไปตั้งต้นอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะนี่ก็คืออุปคุตพระเถระเนาะค่ะพี่น้องนี่นะคะ นี่นะคะเป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง บุญเดือนสี่ค่ะ มื้อนี้ช่วงบ่าย สิมีการแห่อุปคุตเนาะค่ะกำลังสิกำลังออกไปค่ะพี่น้องนะคะ ปัจจพี่น้องกำลังสิออกไปห้วยไปตั้งขบวนขอขมาแม่พระแม่น้ำคงคาเนาะค่ะเนาะ เริ่มขบวนออกไปแล้วค่ะอันนี้คืออุปเอ่อ อ่าล่ออุปคุตค่ะที่พ่อใหญ่เรา อยู่อยู่นี่เนาะค่ะเนาะไปตั้งต้นอยู่พุ่นล่ะค่ะ ปัจจพี่น้องไป ห้วยเนาะค่ะเนาะไปห้วยหนองน้ำพระมหาสมุทร <laughs> จากทะเลจากมหาสมุทรเนาะค่ะไปตั้งต้นแห่อุปคุตเขาบ้านเนาะค่ะเนาะ อุปคุตก็คือ พระเถระองค์หนึ่งเนาะค่ะเนาะที่ซอยปกป้องบ้านเมืองซอยปกป้อง อ่าพยันอันตรายต่างๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ต้นตั้งต้น เอาไปแห่แล้วค่ะพี่น้องอาจารย์พี่น้องไปแห่ อุปคุตในงานบุญเดือนสี่กันเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้กำลังตั้งต้นทำพิธีเนาะค่ะเนาะมาตั้งอยู่อ่าอยู่หนองน้ำค่ะพี่น้องอันนี้คือหนองน้ำเนาะค่ะเนาะ อ่าเป็นห้วยค่ะพี่น้อง นั่นคือเป็นห้วยห้วยหนองน้ำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาตั้งทำพิธีอยู่นี่เชิญอุปคุตเข้าเมืองเข้าบ้านเนาะค่ะพี่น้องเป็นพิธีของ อ่าเป็นพิธีกรรมของอ่าบุญเดือนสี่ค่ะพี่น้องนะคะเนาะ อันนี้ก็คือพระเวทจ้ะพี่น้องสิแห่พระเวทเข้าเมืองเนาะค่ะเนาะ เป็นเป็นพระเวทเนาะค่ะเนาะเป็นผ้าเวทเนาะค่ะ กำลัง กำลังสิทำพิธีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจักน้อยก่อนค่ะพี่น้องก็สิเรียบร้อยแล้วก็ทำพิธีเนาะค่ะ นะคะพี่น้อง ไทยบ้านก็มาหลายหลายค่ะพี่น้องนี่นะคะ อายุริมหนองน้ำริมห้วยค่ะพี่น้องนะคะ กำลังเตรียมพร้อมอยู่จ้ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวรอสักพักค่ะพี่น้องอันนี้คือต้นดอกเงินค่ะอันนี้คือต้นอ่าไอ้ต้นต้นต้นดอกเงินต้นกันหลอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็จะแห่น้ำกันค่ะพี่น้อง นี่นะคะเดี๋ยวรอสักพักค่ะให้เพิ่นเตรียมพร้อมก่อนแล้วก็สิทำพิธี เนาะค่ะเนาะ
ตั้งอกตั้งใจ อย่าปากอย่าคุยกัน พร้อมแล้วกราบ
กราบ
อิมินาสกาเลนะ
กราบ
ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเต เวสุวิสุรักขณัตถายะ เอสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมายังพันเต วิสุวิสุรักขณัตถายะเอสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมายังพันเต วิสุวิสุรักขณัตถายะเอสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตั สสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ เชิญพานี้ขึ้นเมื่อปลุกป่องของเมืองเลี้ยงไฟป่างามยิ่งหน้ากว่าสาวสวรรค์ ตามประเพณีอาจยาธรรมดังเก่าเป็นเท่าเราสองที่สักติยปะพังนิติตังก็แล้วเท่านี้สิลงแล้ว ก่อนละ
เดี๋ยวจบก่อนค่อยลั่น จบก่อนค่อยลั่นฆ้อง มุง ตีฆ้อง
เชิญพระองค์ขึ้นเมืองแก้วประเทศไทยพระเจ้าค่ะ
สาม
ยังไง เอาทีนี้ตา
เพิ่นสิหยาดน้ำรับศีลรับพร เออนั่น
ยะถา ปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเป อุปกปปติ ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา เตโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทขา
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิ แห่เข้าบ้านเข้าเมืองค่ะพี่น้องบาดที่นี่ นะคะ ตั้งขบวนอยู่นี่ค่ะพี่น้องแล้วก็สิแห่เข้าไปวัดพุ่นนะคะ ตรงวัดแล้วก็เข้าไปอ้อมบ้านค่ะบึงให้บ้านบึงให้อ้อมบ้านเลยนะคะ พี่น้อง โดยพระสงฆ์เป็นผู้ ออกหน้าค่ะ นะคะแล้วก็เบิ่งทงหน้าเนาะค่ะอันนี้คือน้ำห้วย จ้ะ นะคะมา ใส่เครื่องแห่ค่ะพี่น้องใส่เครื่องมโหรีแห่เนาะค่ะเนาะแห่อุปคุต พระมหาเถระเข้าบ้านเข้าเมืองจ้ะพี่น้องนะคะ นี่ก็คือผาเวทค่ะพี่น้อง นะคะ นี่คือผาเวทจ้ะ ผาเวทยาวมากเลยค่ะพี่น้องยาวมากเลย
แต่มันอยากไปเบิ่งไก่กล้องเนาะ แยกใส่กันครับ
ยายสา
เออ
อันนี้คือเริ่มแห่อุปคุตเข้าบ้านเข้าเมืองค่ะพี่น้องนะคะ
เปล่าได้ไหมล่ะเพิ่น มาจ้าตากล้องแยกกางเกง
ลั่นคล้องแน่ ลั่นคล้องให้แน่ แข็งแห้ง สองสามเถื่อ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ขบวนแห่อภคุต อ่าพระมหาเถระจากอ่า จากไอ้ห้วยหนองคลองบึงก็ได้เข้ามาถึงวัดอ้อมบ้านแล้วมาถึงวัดแล้วเนาะค่ะเนาะ อ้อมบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วเดี๋ยวนี้ก็เข้ามาในวัดแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวนี้แห่มาฮอดวัดแล้วจ้ะพี่น้อง นะคะ แห่อ้อมโบสถ์อ้อมศาลาได้สามรอบแล้วก็ก็คือสิเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังอัญเชิญอ่า องค์อุปคุตพระมหาเถระ ไว้ตรง นี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่นะคะเพิ่นกำลังเชิญอัญเชิญขึ้น ขึ้นเอ่อ เทิงธรรมาสน์นี่เนาะค่ะเนาะสิเอิ้นว่าธรรมาสน์ก็แม่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง พอเพิ่นอัญเชิญ อุปคุตพระมหาเถระขึ้นเทิงธรรมาสน์แล้ว อ่าเพิ่นก็สิเป็นการอันจบ เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ที่ แห่ แห่องค์อุปคุตเข้าบ้านเข้าเมืองค่ะพี่น้องก็สิ เรียบร้อยในมื้อนี้ค่ะแล้วก็ นี่ก็คือ การแห่อุปคุต อัญเชิญอุปคุตจากแม่น้ำลำคลองเข้ามาอยู่ในวัดในว่าในหมู่บ้านเพื่อสิปกป้องรักษา อ่าสิ่งอันตรายต่างๆในหมู่บ้านบุงไห้นี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง สำหรับ การแห่ อุปคุตประเพณีธรรมเนียมประเพณีของ อ่าคนอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องก็ เป็นบางหมู่บ้านที่ทำพิธีแบบนี้ในงานบุญเดือนสี่บุญพระเวทเนาะค่ะเนาะได้แห่พระเวทได้แห่อุปคุตเข้ามาในบ้านในเมืองใน วัดในว่าแล้วก็ที่นี่ก็ สิเป็นการจบพิธีสำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องเนาะ อ่าพระสงฆ์เพิ่นพระเจ้าอาวาสเพิ่นก็สิอัญเชิญอุปคุตขึ้น อ่านะคะพี่น้อง นะคะ เพิ่นกำลังพระสงฆ์พระเจ้าอาวาสเพิ่นกำลัง อัญเชิญเนาะค่ะเนาะอุปคุตขึ้นที่ ธรรมาสน์เนาะค่ะ เพื่อให้ญาติพี่น้องมาได้กราบไหว้อุปกะอุปละ บูชาเนาะค่ะเนาะ ถ้ายายนงเว้าผิดก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ นะคะพี่น้องเพิ่นกำลัง เอาขึ้นค่ะเอาอัญเชิญขึ้นไปค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับ องค์อุปคุตพระมหาเถระนี่ก็มีความเป็นมาเป็นไป เรื่องราวต่างๆเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับ พระมหาเถระ ที่ ปัดเป่าปกป้อง สิ่งต่างๆสิ่งที่เป็นอันตรายต่อบ้านต่อเมืองต่อ งาน ต่างๆเนาะค่ะเนาะ ซึ่งรายละเอียดก็สิมีอยู่ในหนังสือเนาะค่ะพี่น้อง อ่าสำหรับ มื้อนี้ก็สิกะเป็นการจบพิธี นะคะเนาะจบพิธีการแห่อุปคุตเข้าบ้านนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายนงก็สิขอจบ ในการจบพิธีคือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วมื้ออื่นก็มาติดตาม มื้ออื่นเช้าค่ะพี่น้องก็สิตื่นแต่เช้าแต่ตีหนึ่งเนาะค่ะ ตีหนึ่งประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะค่ะมื้ออื่นเช้าก็สิได้มาแห่เขาพันก้อนกันค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะค่ะสำหรับไผมา เอฟ ซี ที่มาชมคลิปก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ยายนงขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ สาธุสาธุสาธุได้บุญนำกันเด้อค่ะสวัสดีค่ะ